เรื่องของธุรกิจเนี่ยมันมีหลายมิติ มันมีทั้งเรื่องของแผน การวิเคราะห์ การจัดเก็บฐานข้อมูล แล้วเรื่องที่ปวดหัวที่สุดคือเรื่องของคน ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีความสามารถยากมากที่จะผ่านเกณฑ์ผมได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ แต่คุณนิสัยไม่ดี คุณจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่ามันมีเรื่องของวัฒนธรรม คือความสำเร็จมันต้องอาศัยวัฒนธรรมองค์กร วัฒนธรรมองค์กรของผมแล้วกันนะ ที่ผมใช้ในการทำธุรกิจ คือการทำงานตามสายงานบังคับบัญชาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเป้าหมาย เป็นข้อตกลง เป็นหน้าที่คือต้องทำต่อให้ไม่ชอบก็ต้องทำต่อให้ไม่เห็นด้วยก็ต้องทำเพราะมันเป็นหน้าที่มันมีเคสหนึ่งเลย มีบัญชีเมื่อวันก่อนเองเพิ่งรับมาใหม่ของบริษัทหนึ่งเขาเดินมาหาผมว่าเขาไม่อยากบันทึกบัญชีแบบนี้ ผมก็ถามว่าบันทึกบัญชีแบบนี้คือแบบไหนอ๋อแบบรันเลขอัตโนมัติตามที่โปรแกรมกำหนดเขาต้องการบันทึกแบบใส่เลขเข้าไปเองเป็น manual เพราะเขาเคยทำแบบนี้มาเขาก็อธิบายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผมก็เรียกผู้จัดการมาผู้จัดการลองชี้แจงซิว่าทำไมเราถึงให้ทำแบบนี้ไม่ได้ผู้จัดการก็ชี้แจงหนึ่ง สาม สี่ ห้ามาแต่เขาก็ยังไม่โอเคเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับผู้จัดการผมก็เลยบอกว่าบริษัทเนี้ยจ้างที่ปรึกษาทางบัญชีปีละ ห้าแสน บาทเพื่อมาเป็นที่ปรึกษาทางบัญชีให้บริษัทและวางระบบเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้มันคือสิ่งที่ที่ปรึกษาทางบัญชีเนี่ยกำหนดไว้เพราะฉะนั้นถ้าผมจะเลือกทำอะไรสักอย่างผมจะทำตามขั้นตอนที่คนที่รู้ที่สุดบอกไว้ก็คือที่ปรึกษาทางบัญชีผมเชื่อว่าในบริษัทเนี้ยต่อให้เป็นผู้จัดการหรือเป็นพนักงานแต่ละระดับก็ตามนะไม่มีใครเก่งกว่าผู้สอบบัญชีแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าผู้สอบบัญชีกำหนดอะไรมาเราจะทำแบบนั้นผมก็เลยถามเขาว่าได้คำตอบนะแล้วเราสามารถทำงานภายใต้นโยบายเนี่ยได้ไหมคิดว่าเขาตอบว่าไงใช่